ตึงชุดตึง
อยู่ ตัวตึงล้มซะงั้นไม่ได้นะเองต้องแบกพี่ไปน้อง
ชิบหายแล้วกูบอกไว้ก่อนว่ากูเล่นไก่
เพื่อนเราตายเฟรม เราควรอยู่ฐานไว้นะครับ อย่าเพิ่งห้าว
เพราะว่าไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหน
อย่าเพิ่งห้าวมึงดูปืนกูด้วย
ห้าวไม่ได้ ปืนมึงเล่นปืนเลย
มันมาฐาน เฟล
ไหนฝั่งไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หัวแตก มาอีกแล้ว เพื่อนมึงรับคอไปเถอะ มึงตั้งมาอุ้ย
โอ้โห
ไอ้เฟรมมึงยิงมึงไอ้บอกกู
Yeah, boy.
กูขอโทษ
มึงทำร้ายเพื่อนโอ้เมื่อกี้ก็โดนรอดอยู่เลยอ่ะ มึงจะเจาะไอ้บอกกูทำไม
จบแล้ว กูพลาด
ดูดิครับทุกคนเราโดนเพื่อนเจาะไอวอลแล้วก็เราก็ตายนะครับ stream ทุก6 โมงเหรอพี่ใช่ครับทุก6 โมงเย็นเลยครับ
ทุก6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มฮะ
2 ทุ่มไม่ เฮ้ยข้างหน้าหนึ่งเพื่อนจะเพิ่งห้าวโอเคสวยเพื่อนเฮ้ยเบอร์ 4ระวังเบอร์ 4เอ้าเบอร์ 4โดนยกหัวไปแล้ว ทำมาระเบิดมานี่หายนะ
ตีดตีดเหมือนตอนนั้น
หัวโยกไปสิครับ
โคโน่โคโน่
เฮ้ยโปรครับทุกคนอันนี้คือแบบโปรนะครับผมโปรนะครับผม อ้าว อ้าว มันต้องแนวนี้สิเน็ตนะ เน็ตมันจะมีแล้วตอนนี้มาคนดูหายหมดเลยเพื่อนมึงอยู่ปะ
อยู่กูอยู่
เฮียเน็ตกู
ตึงอยู่
เน็ตหลุดกลาง stream มาหลุดในตอนท้าย stream วะเนี่ยโอ้ คนดูกูเหลือ1 คนแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย
ตาย จบจบจบ
เกมเน็ตหลุด
พี่เขมมาแล้ว
เน็ตบ้านบิน
โอ้โห jump scare จริงๆ ขอหัวเน้นๆงามๆอ่ะโลลุมสองตัว
เอาไงเอ้ยเอ้ยตัวตึงตัวตึงระวังตัวตึงเนี่ยตัวตึง
ซ้ำซ้ำด่วนพี่ซ้ำด่วนพี่ อีกตัวหนึ่งมาเล่นXM8 กระบอกเดียว
ระเบิดเลยโอ้โห
อ๋อ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อีหยังวะ กูทำไร
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เฮีย
มีโยนเกม
ตายยังโง่อย่างนี้เลยเมื่อกี้ไม่มีพี่เลยแพ้
ไม่เป็นไรพี่ อ่ะผมขอนะครับถ้างั้น อ่ะไปแล้ว เมื่อกี้ไม่มีพี่เลยแพ้ก็ได้อยู่
ล่วงล่วง เอ้ย
พี่เข็มตึง
ระเบิดระเบิด
เฮ้ย
เอ้ยพี่ ขอหัวงามๆเถอะ
มาไอ้น้องชายพี่หกเอง
ขอ
ตายไปดิ
ไปครับ
เย็ด
พี่เข็มตัวตึงจริง
อย่างตรึง
<coughs>
ไอ้เหี้ยเข็มโยนเกม
ตกน้ำไปแล้ว
เป็นไปความใกล้กู
เฮ้ย
เอาเป็นมึงโหลดทำไมอ่ะ เอา จะยิงก็ไม่ยิงนะมึง
<laughs> Yeah, boy.
กูระยะโคตรไกลเหี้ย
กูก็ว่าอยู่ทำไมมึงไม่ยิงวะ ที่แท้ลูกซอง เออเป็นระวังหลัง เพื่อนเราแตก
ช่วยเพื่อนก่อน
ไหนล็อกเหรอ
เอ้า
เอ้ามันไม่ตาย
เข็มหลัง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 
ตายไปดิทำไมไม่ตายวะเมื่อกี้
ข้างบนมี
อยู่บนเฟซเอาเลยโอ้
โอ้โหโคโน่ เฮียเขียนโคโน่จังวะ เขียนโคโน่เยอะจังวะ
มาเพลงไหมมาเอาจริงปะ
จริงได้แหละ
เอาจริงปะเอาให้เยอะละ
YouTube มาจากไหน
มา
จริงด่วน
ได้เวลาที่จะเอาจริงแล้วนะ
มา
ครับเอาจริงเลยครับโอเปิดไมค์หาพี่ตั้งนานพี่ไม่ตอบเลย
จริงแล้ว
ดีขี้เกียจพูด จริงจังอยู่
เออ
อุ้ย
แตก
บอกแล้วเอาจริงเนาะเฟรมเนาะ
เออเอาจริงอยากให้เอาจริงอะครับบอกไว้ก่อน
ความรักก็เหมือนไอวอลถ้ามันพังก็จากเราไปเฮ้ย
ใช่เหรอ
คำคมบาดตูด
เฮ้ยคำคมบาดตูด
บาดใจไม่พอบาดตูดแล้วกัน
<laughs>
เฮ้ยโป
สถานการณ์ตึงเครียด ตึงเครียด
อาเจ้ามาสิครับมาเจ้าอาเจ้าอาเจ้า อาเจ้า อาเจ้า
ไม่เครียดเลยเหรอไอ้เหี้ย ไม่มีความตึงเครียด
อาเจ้า อาเจ้าเอ้า
Kill.
ไอ้เหี้ยมันหลอย
เฮ้ย
อ้าวแอคซะด้วย
โอ้ไม่น่านะ
ถึงในตอนนี้คนดูจะมีหนึ่งคนก็เหอะนะ
<laughs>
เรารอคนสุดท้ายเสมอ ถึงแม้จะเป็นใครเราก็รอ นี่ครับทุกคนครับ stream เราเปิดเพลงไม่ได้แล้วก็มีมือกีตาร์ให้ฟัง
เฮ้ยเข้ามาเร็วทุกคนเข้ามา
รอตาสุดท้ายแล้วเนี่ย
เลขห้อง0863488เนี่ยเข้ามา
ตาสุดท้ายแล้วรอคนสุดท้ายอยู่นะคนสุดท้าย
หานอนที่บ้านอะไร
เฟรม ผมอันนี้คือแบบเรา stream มาแรกเว้ย คือแบบเรารอคนดูครับที่เข้ามาเร็วครับอย่างเงี้ย
เย็ดยัง
พอกูดังกูไม่เล่น
<laughs> พอดังขึ้นมาเอ้ยคุณดูใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละคน
แรกๆมึงไม่สนับสนุนกูอะ แรกๆมึงไม่เล่นกับกู กูออกมาแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วครับ
เฮ้ยมาเร็ว
มาแล้ว
มาเร็วครับ อ้าวแล้วก็ออกไป เขาน่าจะสุ่มมา
เฮ้ย มาอีกแล้ว
<coughs> เฮ้ย เฮ้ยขี่รถมาอย่างเท่
เจ็บแล้วก็ออก
แล้วก็ออกไป
ออกดิ
ไม่วะไม่ออกว่ะ
เฮ้ยสายเติมว่ะ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมันโดดมาโดดมา
เฮ้ยหัวร่วงหัวร่วงครับผม
ล้มล้มล้ม
ตายไปดิ
หลังนู่น
ตัวอยู่ข้างเอ้าเอ้า
ล้ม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  เย้เก็บสามยี่เค
ไอ้นี่ เจ็บเฮ้ยตัวตึงตัวตึงจับคราวนี้เราแบกเหรอวะ
<laughs>
บอกแล้วครับเพื่อนผมมันตึงอะนะอยู่ดีว่าตึงเฉยเลย
กูก็ว่ากันเล่นอยู่ๆก็ตึงคืออะไรวะ
เอ้ย หน้าเหมือนกันว่ะเพื่อน เรานี่มันแฝดกันจริงๆวะเฮ้ย เรามันแฝดกันว่ะ
<laughs> เดี๋ยวพวกมึงไปทำอะไรกันเนี่ย
มันจุ่มอะไรตรงนี้วะ โควิดโควิด
โควิดอยู่ห่างๆกัน
ห่างกันดิ
เฮ้ยเข็มเข็มเข็มโอ้ครึ่งหลอด
เฟบหลังมึง
หลังกูมีเหรอ
ปุ๊บล่วงไปครับ
ไอ้เชี่ยหลังมีหลังมีโอ้ยเชี่ยไม่ทัน
เป็นมีให้ทำครับทุกคนอาเฟมึงตายแล้วเหรอขอให้ไปสวรรค์ที่ดีนะ
<laughs> โอ้โหขอบคุณเพื่อน
อ่ะมึงตายแล้วเหรอเดี๋ยวกูโชว์หวดมึงดูกู
มึงทำอะไร
เดี๋ยวมันไม่ออกมาเห็นปะ
นั่นนั่นน่ะ
อยู่นะอย่า อ้าว
มันวิ่งหนี
<laughs> มันกลัวเราเว้ย เน็ตมันเป็นอะไรอีกแล้วเน็ตนี่แม่ เน็ตอะทุกคนเน็ตน่ะเน็ตน่ะ เน็ตนะโอ้ยกำลังจะฮ่าฮ่าอยู่แล้วเชียวสุดท้ายเน็ตแย่งซีน อามูอานามาชิดามูจุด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 บุญป่า ผมเนี่ยดูอีกแล้ว คราวนี้ก็เป็นตาสุดท้ายนะครับทุกคนครับ ไม่รู้ มันไปมา เอ้ยผมเบื่อจริงๆเลยเน็ตเป็นไรเนี่ยทุกคนเน็ตเป็นไรวะ เป็นไร เน็ตเป็นไรอะครับเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เน็ตเป็นไรอะครับเนี่ยไอ้เว้ย ทางตลอดเลย
แล้วพี่เขมาพอดีเลย
มา
หลังกองหลังกองหลังกองนั่งไปนั่นก็ ตู้ <laughs> นั่งไปแล้วก็ตู้
ตายไปดิ
ล้มล้มล้ม
สวยครับสวย
โอ้ระเบิด
จะซ้ำให้นะครับ
เออ
พี่เกมขอไฮไลท์หน่อยพี่ไฮไลท์ไฮไลท์เอาเลยใช่ไหมพี่เอ้ยผมขอฟาดขอฟาดขอ
อ่ะไป มู
โป้ง
มูซิเดมูไหม
ชากังลาวชากังลาวปู้
เฮ้ย เย็ด
ยิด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 
สังหารไฮไลท์
<laughs> จบแล้ว
เฮ้ยระวัง
ผมรู้อยู่ไหนอ่ะ อะไรเบิดไปก่อน
ร่วงไปดิไอ้เหี้ยนี่มันถอย
โอ้เดี๋ยวหลัง
หลังเพ่หลังเพ่
เฮ้ย
เอาเฮ้ย อัดตัวไปเลย
สวย
เอ็ดอย่างตึงต้องถอย
เปิดฮาคิราชันบังเซอร์หน่อยพี่
มาจัดไป
<laughs>
มาไฮไลท์โซ
ภูมิใจนำเสนอ
ใช่พี่ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ ลุยครับลุย วันนี้เน็ตพี่มันไม่ค่อยดีนะ
โปหรือเปล่า โอ้โห
เพื่อน
อ้าวก็แล้วว่าไม่ติด
ไอ้เหี้ย ออกไปตั้งเยอะโดนกูคนเดียว
โอ้ยพี่
คืออะไร
ล้ม
หลังคาลงมาพี่หลังคาลงมาโอเคพี่
<laughs> ออกไปตั้งเยอะแต่โดนกูคนเดียว
นกระเบิดมาระเบิดมา
กูเลยอย่างชอบ
เดี๋ยววางบอกให้
ด้านหลังดูดินั่นน่ะกูว่าแล้วอยู่ด้านหลังจริงด้วย
เอาเว้ยเอ้ยลืมไปต้องเล่นไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
อะไรโป้ง โอ้โหอะไรเข็มสวย
ไอ้เพื่อนมาเลยเพื่อน
<coughs>
มาเลยมาเลยเอาเลย เอาอย่าตายนะเพื่อน
ระวังระวังระวัง
เจ็บหนักมันเจ็บหนัก
ไปยิงซ้าย
โอ้ย เชี่ย
เอ๊ะเอาตึงว่ะ
ไอ้ตึงยังวะ
มาเอาจริงปะ
อ่ะจริงอ่ะจริงมา
เอาจริงเลยเกมนี้ต้องจบ
มา
โอ้ด่านนี้ด้วย
ผมจะได้ทำงาน
เอาจริงละ
แตกแตกแตก เข็มเข็ม
ล่วง เฮ้ย ระวังเพื่อนเอาเพื่อนเอาเลยเอาเลยมึงตายมึงโง่นะ ไประวังเฟฟ เอา
โอ้โห เบอร์สองเบอร์สอง
จังหวะนี้เบอร์สองปาดซ้ายมาแล้วก็ยิงหัวปึ๊บปาดหัวตั้งไอวอ
ตายตอนไหน บาดซ้ายมา เลยลม25มักองศา
ปึ๊บตั้งยาชิวๆมันมาขวาตัวยิงเลย
ยิงเพื่อหวังผล ยิงเพื่อหวังผลยิง
สวยหัวแตก
เอ้ยหัว
เออ
ชิวๆโอ้โห
แตกด้วยสวย ชิวชิว
แอ๊กแอ๊กหน่อย
ไหลลม25องศา
<laughs> ซิวซิวปิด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 
ไปแล้วไปแล้วขอตัวไปนะครับคนดูครับเน็ตเราก็หลุดไป3เกมแบบเสีย feel เลยนะครับต้นครับ
Hold me not, give me back my mind, my thoughts that you're taking, stop me to care.